สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 มาพบกับเราเป็นประจำพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปีกไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะคะ เมนูนี้เราทำออกมาแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เลยอยากมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูวัตถุดิบแล้ววิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เราจะผัดให้หอมก่อนค่ะ พอผัดจนกระเทียมพริกไทยรากผักชีหอมดีได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมปีกไก่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราใช้ปีกไก่บนนะคะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ พอใส่ปีกไก่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผัดนะคะ ให้ปีกไก่เนี่ยเขามีหนังตึงขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ให้เพื่อนๆผัดนะคะ แล้วก็กลับด้านให้หนังไก่เนี่ยเขาโดนความร้อนนะคะ มีหนังตึงสวยทั่วถึงกันค่ะ พอผัดจนหนังไก่นะคะ ตึงดีแล้วเราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ เราจะเทน้ำลงไปนะคะ ให้พอแค่ท่วมปีกไก่ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำมันหอยนะคะ เพิ่มลงไปอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือซีอิ๊วดำหวานค่ะ เราใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ หากเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่พริกขี้หนูแห้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆปิดฝานะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางนะคะ จนน้ำเขางวดลงแบบนี้ค่ะ น้ำงวดลงได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ อยากให้เขาน้ำข้นมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มต่อไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ให้เอาความข้นตามความต้องการเลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะพริกขี้หนูแห้งนะคะ ที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะคะ ที่ทำให้ไก่ตุ๋นซีอิ๊วของเราวันนี้ เขามีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้น แถมยังไม่เลี่ยนด้วยค่ะ เราขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นนะคะ หรือว่าติชมรายการของเรานะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เราจะเอาคำติชมของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนำมาพัฒนาช่องของเราต่อไปค่ะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking4524 ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ